ดีค่ะ พบกับสองเฒ่าเฮ็ดคริป Channel ว่าพิมมี่ต้องทำการบ้านค่ะ โดนแม่ใหญ่ตีไปแล้วหนึ่งครั้ง
เอาเขียน
วันนี้คุณครูให้เขียนอะไรคะ
คอควาย
เอาเขียนด้วยอ่านด้วย
กับอัน A B C
คอเอ๋ยคอควาย
หนูวิ่งเขียน A B C บ่ไหวแล้ว
เอาเขียนขอควาย
มันเยอะ
ว่าแมน A B C
ทำไมไม่เอาสมุดมาลองหน่อยล่ะ
เขียน 1 ถึง 10
นี่ไง
อ๋อเขียน
เอาเขียนให้ดี คอควายขอดหัว
ไม่นั่นอยุใสว่ะ ขาตั้งกล้องอยุใสพี่เฟิร์น แม่ลืมแล้วเด่น ปิดแก๊สเนี่ยเฟิร์นไอ้ไม่เฟิร์นบ่ทันนี่มา
เขียนเขียนลูกเขียนเขียนดีๆเขียนสวยๆ
ยายหลาบกำลังหัดการบ้านอย่าไปเขียนให้หลานค่ะ
โอ้โหตอนนั้นหนูพี่ตอนนี้หนูพี่เขียนเอง
เขียนเขียนเขียน
เขียน
คอควายเข้านา
เขียนดีๆขีดขึ้นไป
โอ้ไอ้ไม่เกินมาพอดี
ขีดขึ้นไปค่ะขีดลงมาตามเส้นพอแล้ว
เก่งมากเก่งมาก
มันไปหยังมา
ไปเอาเขา
เราขอหยังไว้เถอะ
เป็นยังกาว่าเขาสั่ง
เขาตั้ง10 กว่าถุงน่ะแล้วอ่ะ
ก็สิเอาไปมือหวานหรือเปล่า
ไปมือนี่แล้ว
อันน่ะไปก้อนไหม
เอาไปก้อนเอามาแล้ว2 ถุงหนึ่งเขียนดีๆลูกเขียนดีๆเขียนให้มันตามเส้น
เด้อ อย่าออกนอกจุดไข่ปลาค่ะ
ขีดลงมา
หนูวันนี้อันแม่หนูไม่ได้ออกนอกไข่ปลา
เออเขียนเขียน
จ้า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 เขียนไปเขียนไปคนเก่ง คนเก่งไม่ออกนอกไข่ปลาหรอกทำแป๊บเดียวไม่ถึง10 นาทีก็เสร็จค่ะเห็นไหมโอ้ยเก่งที่สุดเก่งที่สุด
เอาเขียนคอควาย
ก็เอ้ยก็ไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านา
เออขีดลงมา ขีดขึ้นไป
ขอคนขึงขังขอละคังข้างฝา
จะไปงอแม่ล่ะ
งองูใจกล้า
เขียน
จอจานใช้ดีชอชิงตี
นึกว่าได้การบ้านมาอันเดียวเห็นมั้
ดัง ก็เอ้ยคอควายเข้านา เก
เขียนตามเส้น่นี่เขียนตัวที่
งไปอีกแถวหนึ่งค่ะ
แม่บอกว่าเขียนนังสี่ มึง ขอดเลขจังสี่เลข9ขอดอย่างนี้ ขีด อันนี้1 0 10พี่มาเขียนพี่มาเริ่มมาหนึ่งเขียนหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
แม่
ก้อนนี่
อันเอาลงอันนี้มันจะแบบนี้
เออพี่มาเขียนหนึ่ง นี่หนึ่งนับพร้อมหนึ่ง
หนึ่ง
ขีดลงมาว่ามันขีดขึ้นขีดลงมา กูเห็นว่าเห็นหูกูสิ หนึ่งสอง
พอปล่อยเขียนเอง
เอาเขียนสามเขียนสามพี่
ทำไมไม่เขียนลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆล่ะพิมมี่
เขียนมาตาพี่บ่แม่นไปเขียนมาตาทาง
เออเอา ตายไปแล้ววันนี้
ขีดไป อยาก
กูจักอยากบ่
สี่ขีดลงมาตาพี่
จุดเริ่มต้นอยู่ตรงไหน
งอไป ขีดลงมาขีดพี่ลงมา เอาเขียนหา ห้า
ห้า
จ้า เขียน หก
หก
อันด้วย
เจ็ด
อย่า
บ่แม่นหก
กับหก
พูดมากเขียน
ที่
ขอดลงมา
แม่หลามอยู่
ขอดมาแต่ทางเทิงคุณ ขีดซื้อลงมาเก้า
เก้า
เอา10ขีดเลขหนึ่ง
สิบ
ขีดเลขหนึ่ง
เลขหนึ่ง
เนี่ยเลขหนึ่งเนี่ย หนึ่ง
คือ
อันนี้ก็ศูนย์
ศูนย์
เป็น10เอาไว้มาพี่
ไอ้บางหัวก็บอกโชคตกจม
เอาเขียนหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนังมามัวมูหนอพิมพ์
เขียนหนึ่ง สองขีดสอง
บอกว่าให้มันเขียนเลี้ยงแถวสองสองสองลงไปให้สุดค่อยมาเริ่มสามสามสามลงไปให้สุด
เขียนไปแถวไปทั้งสันละ
โอ้
ไม่ได้มาค่ะจ้า
เอาเขาเขียนหนึ่งหอด10ก็เขียนไปทั้งสันละแถวมันนั่นละเขียนไปสี่ ขีดพี่ก่อน ไปแมน ขีดลงไป ขีดห้า
อ่านด้วย
ห้า
หก
ห้าอันนี้หกขีดลงไป มาแมนขีดลงไปพูนไฟมางอ หกเอาเจ็ด
เจ็ด
เอา เอา
เก่งแต่ว่าเก่งแต่ว่า
เอาแปด
แปด
แปดขอด ขอดตรงๆ สวยๆ เอาขอดต่อกัน
เดี๋ยวว่าสิไปโรงเรียนแล้วจังหวะมันการบ้าน
เออ หาเก้า เขียนเก้าลูก
วงกลม วงกลม
วงกลมก่อน เก้า เอามาเฮ็ดเก้าบรรทัดไต่บรรทัดเทิงบ่เฮ็ดบาดนี้
แต่ทางไป
นี่ตัวนี้ไหม เฮ็ดตัวนี้ก่อน
เนี่ยมันสมุด
เฮ็ดทางเทิงเอาลูก
มันขีดตัวนี้มันแล้วก่อน เออ เขียนตัวข้างเทิง ตัวข้างเทิงมาหันเขียน เออ เก้า
พี่เลี้ยงหลาย
ดีเลย
ถึงไปไงไง
พี่เลี้ยงเยอะ พี่เลี้ยงเยอะ
พอแล้ว พอแล้ว 10 เขียนหนึ่ง
10
เออ นั่นละ หนึ่งกับศูนย์น่ะเป็น 10
การบ้านแผนกแม่ใหญ่
เอา
ซื้อขนมขนม ซื้อนม แผนกพ่อใหญ่
ค่อยขอด เออ กลมๆ เออ เอา เอา เขียน 10
แบ่งแผนกกันติ
เออ ขอด ขอดสวยๆ ไข่น่ะ ไข่ขอดสวยๆ เออ เอา เขียน 10 เลย ลงไปมันสุด ขอดสวยๆ
10 อ่านพร้อม
10 เนี่ย เลข 10 จำไว้ มีเลขหนึ่งกับเลขศูนย์ เขาอ่านว่า 10
เลขหนึ่ง
กับศูนย์
ศูนย์ เป็น 10 ค่ะ
เป็น 10
เลขหนึ่ง
เลขหนึ่ง เลขศูนย์
เลขศูนย์
เป็น 10 ค่ะ
เป็น 10
ไป เขียนลงไป